สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทั่วประเทศ มาสร้างงานไปด้วยกันนะมาว่าด้วยบอนไซจิ๋วบวยน้ำต้นนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร เรามาสร้างงานบอนไซไปด้วยกันดีกว่า นะครับ บวยน้ำต้นนี้นะเป็นไม้เกาะหินได้จากบอนไซบ้านมดนะฮะคุณมดผมไปเจอคุณมดแล้วก็ ถามท่านว่า บวยน้ำต้นนี้นะตอนนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะแกลนแล้วก็เหลืองอยู่ นะ ถามว่าต้นนี้ขายไหมคุณมดก็เลย ยกให้ฟรีเลยครับให้ผมมาสร้างลองสร้างดูผมเอามาก็แกลนไม่โต ผมก็เอามาก็เปลี่ยนดินเลย นะผสมใบกัมปู นะมะพร้าวสับใบกัมปูแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกไปปรากฏว่าใบฝืนเขียวเขียวปัดเลยครับ เดี๋ยวผมให้ท่านดูกันแล้วกัน อย่างเงี้ยครับที่ที่ผมตัดแล้วก็หล่นลงตรงนี้ ชำๆไว้บ้างอะไรเงี้ยขึ้นมาก็จะเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยผมแยกออกมาชำนะครับ ถ้าท่านได้ ไม้บวยน้ำไปนะฮะต้นเล็กๆแค่นี้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะฮะฝนเดียวโอ้โหชำไม่หวานไม่ไหว นะครับอย่างเงี้ยต้นนี้เหมือนกัน เนี่ยต้นนี้ก็ได้จากตรงนี้นะครับ นะพอพอเราสร้างไปแล้วเราจะใช้วิธีการเกาะหิน หรือจะใช้ไม้ทรงต้นนะสามารถที่สร้างได้นะครับนี่ไปจัดรากได้ จัดรากแล้วค่อยมาเกาะหินนะครับ มันเป็นไม้เห็นไหมฮะตาคู่ นะตาคู่คู่ซ้ายคู่ขวาคู่บนคู่ล่างคู่ซ้ายคู่ขวาคู่บนคู่ล่างซ้ายขวามันจะเบี่ยงไปอย่างเงี้ยเพราะนั้นจังหวะที่เราจะต้องบิดนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะท่านก็ไปบิดเอาศึกษาเอานะฮะจะเข้าใจ จุดประสงค์ในการนำเสนอวันนี้นะผมต้องการที่จะนำเสนอให้เห็นว่า หนึ่งเราเลี้ยงนะถ้ามันแกลนมันใบเหลืองแสดงว่ามันขาดธาตุอาหารนะครับ ถ้ามันใบเขียวเขียวนะเขียว เขียวเขาเรียกว่าเขียว เขียวเข้มนะฮะแสดงว่าธาตุอาหารเพียงพอ นะในระยะการเลี้ยงก็จะต้อง เอ่อ ผมให้ปุ๋ยคอกนะครับ ใบกำปูผมไม่ดูต้นนี้ เดี๋ยวผมให้ดูต้นนี้เลย ต้นครูครับต้นครูเนี่ยไปสร้างกับคุณมดมา ได้ต้นนี้มานะฮะผม ผมไปไปสร้างมากับคุณมดเสร็จแล้ว ที่จะให้ชี้เห็นคือเนี่ย ใบเขาจะเขียวเข้ม พอแตกมาไม้มันจบแล้วเนี่ยเราก็ต้องคอยตัดตัดไว้นะฮะเราไม่ตัดคุมนะฮะตัดทีละยอดแล้วก็เลี้ยงด้วย ผมผมรองถาดนะใส่กระถาง ใบกัมปูไม่ละเอียดนักนะครับเพราะผมต้องการที่จะให้มันมีการระบายน้ำระบายอากาศแล้วซ้อนด้วยจานรองอย่างนี้นะครับเขาก็อยู่ได้เพราะเขาชอบความชื้น นะครับนี่คือวิธีการเลี้ยงไม้ บวยน้ำนะครับเลี้ยงง่ายอยู่สร้างง่ายด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับต้นนี้เนาะ สำหรับต้นนี้ผมดูหน้าหินก่อนน่าจะเป็นหน้าไม้ฝั่งนี้ นะครับดูแล้วนะครับรากสวยฝั่งนี้ เนี่ยครับเพราะนั้นเราดูไม่ออกนะครับผมจะต้องตัดออกก่อน นะ ตัดออกก่อนนะครับ ลองไล่เข้าไปดูไล่ข้อเข้าไปข้อเดียวเลย นะ ไล่สองข้อก่อนก็ได้นะครับโทษทีผมลืมไป เพื่อมัน ไล่สองข้ออย่างนี้ก่อนเพื่อที่จะให้เห็น โครงสร้างนะครับ อาจจะเล็กกิ่งเล็กยังไม่ได้ขนาดก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันโตเองอะครับ แต่ถ้ามันโตแล้วมันเกินแล้วมันมันบวมมันไม่สวยครับ ไม้ผมเนี่ยให้สังเกตนะครับไม่ได้แดด <laughs> อย่างเงี้ยใบบางครับ ได้แดดไม่ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกิ่งไหนกิ่งเมนต้องมาไล่ดูครับ ไม้เล็กจะสร้างยากนิดหนึ่ง ตรงที่มันเล็กนี่นะครับมันจิ๋ว ไม่ใช่ไม้เล็กครับพูดผิดไม้จิ๋วครับ ผมตัดออกหมดก่อนนะครับเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่า กิ่งเมนอยู่ตรงไหนนะเนี่ย นะครับ อืมสวยแล้วครับ <laughs> นะครับ ผมคลายลวดไว้แกะลวดไว้ คืออย่างนี้นะครับจะเรียนท่านอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าเนี่ยอย่างที่ตัดออกมาเนี่ยเขาชำได้หมดเลยนะครับ เนี่ย ท่านปักลงไปในกระถางนี่เลยเนี่ย ปักลงไปอย่างนี้เลยครับ ปักในกระถางเขานี่แหละครับที่เราสร้างเนี่ยกะละมังเนี่ย ผมก็ใช้กะละมังนะครับ มันจะควบคุมการเจริญเติบโตของไม้ได้ดี นะประมาณนี้นะครับบอกวิธีการขยายพันธุ์ด้วย นะครับท่านก็ซื้อไปสัก กิ่งสองกิ่งนะครับหลังจากนั้นท่านก็ขยายพันธุ์เอา นะครับนะ เอาละครับ ทีนี้ในส่วนที่จะ จะดูว่ากิ่งรายละเอียดเป็นอย่างไรต้องมาดูแล้วล่ะครับ นะต้องค่อยๆดึงไล่เข้าไปนะครับ โหมันใส่จิ๋วนี่ยากนิดหนึ่ง เนี่ยครับ ต้องริดใบออกนะครับเพื่อที่จะได้เห็นโครงสร้าง นี่ครับ โอ้ ยังมีลวดอยู่ แสดงว่ามีลวดที่ ดัดกิ่งไว้อยู่ครับโอ้โหใบบางหมดเลย นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ ผมจะใช้กิ่งนี้ครับ จะบิดแป้งหลังนิดหนึ่ง นะครับ เอาละครับมาดูบรรยากาศการสร้างไม้จิ๋วกัน นะต้องลองครับต้องลองนะ ใครที่ไม่เคยสร้างต้องลองครับ ต้องคอยเล็มนะครับ มันเอาเรื่องเหมือนกันครับ นี่กิ่งอยู่ในเอาออกนะครับ มันเล็กมากเลยแล้วก็ การเดินกิ่งต้องครบเลยนะครับ เอาล่ะครับเดี๋ยวผมให้ดูในรายละเอียดกันแล้วกันนะครับสร้างงานไปด้วยกัน ท่านดูนะครับอันนี้เป็นหน้าไม้นะครับ เนี่ยเล็กแค่ไหนครับ <laughs> ดู กรรไกรเนี่ยฮะกรรไกรยาวกว่า นะครับไม้ต้นนี้นะครับเน้นย้ำเลยว่าได้จากบอนไซบ้านมด ขอบคุณมากเลยครับ เอามาคัดกิ่ง ขึ้นมานี่นะครับมาเก็บแต่ก่อนมันบวมนะก็พยายามที่จะเก็บ นะครับเก็บออกเดี๋ยวเขาออก ออกเอาแผลออกมาติดใหม่เลย เนี่ยแผลออกมา ปิดแผลใหม่ได้หมดเลยครับแล้วก็ถ้ามันบวมผมก็เฉือนออกเลย นะครับก็ขึ้นมาสร้างกิ่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับซับหลัง เนี่ยซับหลังผมครับ เนี่ยเนี่ยซับหลังตรงนี้ ซับหลังของกิ่งหนึ่ง ซับหน้าครับอันนี้กิ่งเมนนี่กิ่งเมนตรงนี้นะครับ หลัง พอเราตัดนี่ก็แตกออกสองตัดสองออกสี่ แล้วก็เดินกิ่งเมนมาแล้วก็ขึ้นซับหน้าครับ แล้วมาที่ กิ่งเมนครับตรงนี้กิ่งเมนตรงนี้นะครับ ได้เท่านี้นะครับกิ่งหนึ่งมากิ่งสองกิ่งสองขึ้นซับหน้าก่อน นะซับหน้าแล้วก็มา เดินกิ่งเมนมานี่นะครับ มาซับหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงกิ่งเมนมานี่นะครับ เนี่ยผมไปตัดแล้วจริงๆแล้วไม่ต้องตัดนะครับผมหาไม่เจอ มันรกก็เลยต้องตัดออกตาก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วครับ <laughs> นะก็ยังอยากสร้างบอนไซจิ๋วอยู่ นะครับก็เอาเล่นเอาเหงื่อแตกเหมือนกันนะครับในสำหรับไม้แต่ถ้าตรงนี้ยังยังไม่สวยนะนี่ยาวไปเปล่า จากหนึ่งมาสอง สองมากิ่งสามกิ่งนี้ นะครับ นะกิ่งสามกิ่งนี้นะครับผมจะเอี้ยวไปนิดนิดนึงถ้ามาอย่างเงี้ยมันจะตรง เนี่ยกิ่งกิ่งที่ทางของกิ่งสามเนี่ยตอนแรกบิดไว้อะไม่ใช่ มันไม่ใช่มาอย่างเงี้ยมันดีดกลับครับเพราะต้องบิดใหม่ ผมจะบิดตัวนี้ใหม่นะครับ ปกติผมบิดกิ่งสามเฉียงมานี่นะครับ กิ่งสามมันจะเฉียงมานี่ถ้ามันมาในแนวแนวระนาบแนวเดียวกันกับกิ่งหนึ่งมันทับกิ่งหนึ่งอะไม่ใช่นะครับ หนึ่งแล้วสองมาฝั่งนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งฝั่งนี้ มาสองฝั่งนี้นะสามมันจะต้องออกมาเฉียงไปทางนี้นะครับ แล้วก็ตั้งยอดนี้ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเรียนอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะตอนแรกผมก็ไม่คิดที่จะมาสร้างไม้ในลักษณะทดทีละกิ่งขนาดนี้หรอกนะฮะก็หาไม้มาแล้วก็บิดไปขุดตอมาก็ทดสร้างเลยนะครับแต่หลังจากเจอบอนไซบ้านมดแล้วนะครับ เขาก็แนะนำนะว่าสร้างไม้ไม่ได้เรื่องยากนะครับแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วปรากฏว่าก็ได้ผลจริงๆครับนะเรามาจัดรากนะครับเนี่ยมีไม้ผมเยอะแยะเลย ตั้งแต่ไม้ที่จัดรากนะครับที่นำมาสร้างในลักษณะนี้นะฮะก็เราฝึกหัดเอาเข้าใจในทิศทางของกิ่งตำแหน่งของกิ่งสัดส่วนนะฮะจังหวะช่องว่างของไม้ นะก็สามารถที่จะนำมาสร้างงานบอนไซนะฮะได้ทุกขนาดไม่ว่าจะเป็นบอนไซจิ๋วบอนไซเล็กบอนไซใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ คลิปนี้ก็นำเสนอในเรื่องราวของบอนไซจิ๋วนะครับเวียดนาม นะผมก็ทำอย่างนี้ไปด้วยแล้วก็รีวิวให้ทุกท่านได้ชม เพราะว่าเราสร้างงานไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ